สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเสื่อโยคะนะครับเป็นยี่ห้อของ anko นะครับตัวนี้ซื้อที่เซ็นทรัลนะครับในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับแต่มันลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับก็ต้อนรับกับโควิดนะครับก็หลายๆคนนะครับอาจจะเห็นนะครับว่าเสื่อที่เขาขายสำหรับเล่นโยคะนะครับจะมีร้อยกว่าบาท แล้วก็ราคาพวกแบบ สองร้อย สามร้อย up เนี่ยขึ้นไปโอเคครับอย่างแรกพี่จะมาบอกกันนะครับว่ามันต่างกันยังไง อย่างแรกก็คือว่าถ้าเกิดมันราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยมันจะใช้นะครับไอ้ตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าความหนาของเสื่อเนี่ยประมาณแค่สามเซนแต่ว่าถ้าเกิดนะครับเป็นแบบไอ้สองร้อยห้าสิบ up เนี่ยเขาจะเพิ่มนะครับเป็นห้าเซนซึ่งมันจะช่วยนะครับในเรื่องของการรับแรงนะครับ เวลาเราเล่นโยคะนะครับเวลานอนเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นมากว่าสามเซนและอย่างหนึ่งนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบพวกของดีๆนะสองร้อยห้าสิบ up เนี่ยมันจะเป็นมีของพวกส่วนผสมของ พี วี ซี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับดังนั้นในเรื่องความยืดหยุ่นด้วย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเกิดแบบซื้ออย่างเงี้ยไอ้ตัวแพงๆนิดนึงนะครับมันก็จะมีเห็นไหมครับไอ้สายแบบรัดให้ด้วย ถ้าเกิดแบบร้อยกว่าบาทเนี่ยมันจะแค่ม้วน มันจะไม่มีที่สายตรงนี้ออกมานะครับ โอเคครับนี่เดี๋ยวเรามาแกะกันดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลายคนจะถามพี่นะครับว่าทำไมพี่ซื้อสีชมพูล่ะ เออคือมันเหลืออันสุดท้ายครับ มันเป็นอันสุดท้ายก็เลยเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน สองร้อยเก้าสิบห้า บาทหรือเหลือ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ มันก็อ่ะจำยอมเข้าไปเถอะ ก็เราเล่นเราก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วนะครับ โอเค แกะก่อน นี่เฮ้ย เห็นไหมครับ นี่นี่นี่พี่ให้ดูความหนานี่นะตรงนี้นะ เห็นไหมครับห้าเซนเนี่ยมันจะหนา คือของสองร้อยกว่าบาทมันจะดีกว่าร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะความหนาเนี่ยจากสามเซนเป็นห้าเซนมันช่วยได้เยอะ แล้วก็เนี่ยครับจับแล้ววัสดุเนี่ยกลิ่นก็จะดีกว่าไม่ไม่แบบ ไม่ใช่กลิ่นของไอ้พวกวัสดุแบบถูกๆครับ เนี่ยแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่าเหนียวอ่ะ คือความเขาเรียกไม่มันไม่ใช่ความลื่นอ่ะมันคือความแบบช่วย support ได้นะมีความเหนียวของมัน นี่แล้วก็ตรงนี้แกะนะครับ แกะออกมา มันก็จะกางได้ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยทำให้เวลาเราไปนะครับ ลงยิมมันก็จะสะดวกหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแบบร้อยกว่าบาทเนี่ยมันจะเป็นแค่นี้เองนะเนี่ย มันก็มีการจับนะครับ เวลาจับมันต้องจับอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบพวกสองร้อยห้าสิบ up เนี่ย มันจะมีที่รัดนี้ให้เราแล้วก็ถือเนี่ย ง่ายกว่าแล้วก็ดูเท่กว่าด้วย โอเคครับคราวนี้มากางดูเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เห็นไหมครับ มันก็จะมีความยืดหยุ่นที่ดีกว่านะ นี่ เพราะถ้าเกิดซื้อของถูกๆนะ บางทีพี่ก็เคยจับของถูกๆอันละร้อยนะ มันมันจะลื่น อันนี้มันจะไม่มีความลื่นนะครับ เนี่ย มันนี่เห็นไหมครับ ดูผิวมันนี่โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วว่างๆก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเสื่อโยคะนะครับ ความจริงมันก็ประยุกต์อย่างอื่นได้นะครับ ใช้เล่นพวกซิทอัพก็ได้นะครับ มันก็ช่วยนะครับในการ support หลังของเรานะครับ ไม่ให้โดนกับพวกพื้นไม้อะเพราะได้โดนพื้นไม้ตรงก็อาจจะเจ็บหลังนะครับไอ้นี้มันก็ทำได้หลายอย่างนะครับถ้าอยากเล่นโยคะ โอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ